ครับ สวัสดีพี่น้องนะครับ ผู้เข้ามาเบิ่งมาชมช่องหนองแสงชาแนลนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ ตรงกับวันที่ 9 นะครับ เดือนกุมภาพันธ์ 2566 พี่น้องนะครับ มื้อนี้นะครับ ผมก็ได้ขออนุญาตนะครับ จากหลวงปู่ ขอความเมตตานะครับ ขอความเมตตาจากหลวงปู่ผีป่าช้านะครับ ทางจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ เพิ่นได้เมตตานะครับ โผดผายให้ตัวเลขตัวเบอร์ ให้ตัวเด็ดตัวดีนะครับเนาะ มาฝากพี่ฝากน้องทางช่องหนองแสงชาแนลเฮาครับ สำหรับตัวเลขตัวเบอร์นะครับ สิเป็นตัวใดนะครับ พี่น้องผู้เข้ามาเบิ่งมาชมช่องหนองแสงชาแนลเฮานะครับ ก็เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้นำเลยนะครับเด้อ นะครับ ถือว่าเป็นค่าน้ำมูกน้ำมันนะครับ เพราะว่าทางช่องเฮาก็ยังเป็นช่องใหม่ๆ อยู่นะครับ ช่องยังบ่ทันได้ดัง <laughs> ช่องบ่ทันได้ใหญ่คือเพิ่นนะครับเนาะ จั่งใดก็อาศัยแรงศรัทธาจากพี่จากน้องเฮาได้เมตตา แล้วก็ได้รับการสนับสนุนจากครูบาอาจารย์หลายๆ สำนักนะครับ เพิ่นได้โผดผายมานะครับ เพิ่นได้ให้ตัวเด็ดตัวดี ให้แนวทางว่าซั่นต่อไปนะครับ ให้แนวทาง ให้เป็นสะพานนะครับ สำหรับสะพานบุญกับพี่กับน้องนะครับ ว่าซั่นเถาะ เอาเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเนาะ ย้ำอีกทีหนึ่งนะครับ กดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้นำแน่นะครับเด้อ กดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนนะครับ ทางคลิป เวลาเฮาลงคลิปไป มันก็จะแจ้งเตือนให้กับพี่กับน้องได้รับทราบ ได้เบิ่ง ได้พิจารณานะครับ ในแนวทางตัวเลขตัวดี ตัวเด็ดตัวดีนะครับ จากอาจารย์หลายๆ สำนัก หลวงปู่หลายๆ วัดนะครับเนาะ เอาเข้าไปเบิ่งกันแล้วกัน สำหรับหลวงปู่วัดผีป่าช้านะครับ ทางกาญจนบุรี เพิ่นสิว่าจั่งใดนะครับ มาเบิ่งมาชมนะครับเนาะ เข้าไปเบิ่งกันแล้วกันนะ ครับ ปู่นมัสการครับ
ครับ ว่าจั่งใด
อันผมโทรมาจากหนองแสงชาแนลปู่ มาขอแนวทางปู่ <laughs> ว่าซั่น
มันก็บอกก่อนได้ 873 นะ
873 อันเป็น
แต่ว่ามันให้ว่าวันที่ 15 มันสิมาบอกอีกเทื่อหนึ่งนะ
โอ้ โอ้
เปลี่ยนบ่เปลี่ยน เปลี่ยนบ่เปลี่ยนนะ
เดี๋ยวก็เด้อปู่เด้อ ผมเขียนหัวข้อก่อนนะครับ แป๊บเดียวครับ อันปู่หยังก็เหรอ ปู่ป่าช้าบ่
ผีป่าช้า
โอ้ ผีป่าช้า โอ้ยเนาะ เป็นตาย้านให้
ปู่ผีป่าช้า
ปู่ผีป่าช้าครับ
อยู่กาญจนบุรี
ครับ
พอดีผีมันบอกมาทั้งหมดอะหกงวดแล้ว งวดนี้เป็นงวดที่ 7
งวดนี้เป็นงวดที่ 7
งวดที่ 7 ก็คือว่า ทางตำรวจ 093 มันก็บอก บ่ ก็บ่ดัง คนก็ถืกหลายอยู่ มาบอก 519 ก็คนก็ถืกหลายอยู่ บัดมาฮอด 114 411 นี่ คนถืกหลาย ถืกแน่บ่ถืกแน่ แต่ดังหลายนะ แต่ว่ามันสิบอกทั้งหมด 10 งวด มันจังสิไปเกิด
โอ้ อันที่ไปที่มาเป็นจังไดครับปู่ อันที่ว่า
ที่ไปที่มาก็คืออีนางนี่มันเป็นเด็กน้อยอยู่นี่ล่ะอยู่รอบบ้านพ่อแม่ก็อยู่นี่ล่ะแต่ว่ามันหังเป็นคนสิ่งจักน้อย20 ปีมันก็ขี่มอไซค์ไปขี่มอไซค์มา
โอ้ตามภาษาวัยรุ่นน่ะติ
เมื่อใดบ่มีเงินมันก็ไปจอดอยู่หน้ากุฏิหลวงปู่มันก็ว่าหลวงปู่น้ำมันหมดไปไสบ่ได้ดิ สิเฮ็ดจังไดก็จะให้มัน200มันก็จี้หนีไปรอด
ครับ
มันก็เด็กน้อยวัยรุ่นเนาะมันก็แล้วมือมันอยากไปหาผัวมันก็ ขอเงิน400-500ก็ให้มันไปกรุงเทพหาผัวมันก็กลับมาหาพ่อแม่ปฏิมาเที่ยวนี้มันจะไม่ขี่มอเตอร์ไซค์ตำคุกไม่ตาย
ครับ
มันก็เลยว่าบอกหวยหลายเทื่อแล้วล่ะถือมาตลอดอยู่แต่ว่าบัดนี้คนมาจริงจังตั้งงวด093แล้วมางวด519แล้วมาล่าสุดมัน114กับ92นี่มันดังกันเนี่ยแต่ว่ามันบอก114มันออก411เนาะ
โอ้ สีโอ้ถือตัวนั้นเนาะครับ
ก็ถืออยู่กันนะ
<laughs> ถือกันแล้วกลับทางก็ถือปั๊บเลยแหล้ว
เอาซื้อซ้ำกลับเงิน60 บาทเงินหมื่นก็ยังว่า
ครับ
แต่บัดนี้114โยมญาติโยมทุกกูทุกคนก็โอนไป ให้ปัจจัยเป็นการท่านให้หลวงปู่เป็นกำลังใจกับคนละ200 500 300 400 1,000 2,000ผู้เป็นถึกหลายมันก็ให้เป็น4-5,000 10,000ก็มีนะ
ครับ
แต่พอได้เงินได้ใส่นั่นซื้อนั่นซื้อนี่นะให้ ตอนนี้กำลังก่อสร้าง ทางวัดกำลังก่อสร้างเรียง ศาลาพักศพอยู่เลยพากันกำลังสมทบในน้ำเพิ่นน่ะนะ
ครับ
โยมมีใส่นี่อยุช่องใดนี่หรือจังใดนี่
อยู่ซ่องหนองแสงชาแนลปู่
น้องแดงสักแนวจะได้เบิ่งฮะนี่เบ้าแล้วจะได้หลวงปู่จะได้เบิ่ง
น้อง น้อง หนองแสงครับหนองแสงชาแนล
จะสิได้เบิ่งจังใดจะสิได้เบิ่งกันในจอ YouTube บ่
ก็ YouTube ครับผม
จะได้สิได้เบิ่งเนาะบัดนี้เนาะ
อันกับปู่ก็กดเข้าไปแล้วแหละครับพิมพ์ชื่อหนองแสงชาแนลแล้วก็กดค้นหาหม่องมนๆอยู่ทางใต้ทาง ขวามือทางล่างนะครับ มันก็จะขึ้นมาพอ
ก็บอกญาติโยมทุกคนเด้อแต่ถ้า
ครับผม
รายการนี้แต่ฟังรายการนี้อยู่ถ้ามาร่วมสนุกกับ หลวงปู่กับบ่มีหยังดอกหลวงปู่ก็บ่ได้หวังหยังดอกแต่ว่าหลวงปู่ก็ อยากให้โทรมาถามเบานะ
ครับครับ
0โทรศัพท์ก็081 444 5286บ่เคยปิดนะ
081444
5286
5286
หลวงปู่ปีผีปราสาทเด้อบ่เคยนั่นน่ะ3-4 งวดมาคนก็ได้หลายอยู่
ครับครับ
แต่ว่าบัดนี้ตอนนี้มันก็บอกอีก10มันว่าครบ10 งวดแล้วมันจะไปเกิดได้อีนางเนี่ย
10งวดบ่ปู่เพิ่นให้
อีนางสิไปเกิด
10 งวดติ
จ้า ให้10 งวดได้แล้ว6 งวดแล้ว
โอ
แต่บัด้นี้มันก็เปลี่ยนกันไปเรื่อยๆที่มองนี่มองอยู่กาญจนบุรีมองหลวงปู่อยู่นี่มันเป็นที่ฝังศพ ผีตายโหงแล้วคนตายผูกคอตายอีหลาอีหนึ่งผูกคอตายอายุ 46 ปีมาผูกคอตาย ผูกมื้อลาออกพอดี เลขออก 4664 นั่นน่ะ
ครับ ครับ ครับ
นั่นละ คนนี้สิมาแทนอีหล่า อีหล่าคนที่ไปนี่นะ
โอ้
แต่ว่ามันครบ 10 งวดก่อนอีหล่านี่ก็สิบอก
อันเดี๋ยวนี้เขาก็ได้จัก
มาหากันน่ะ
เดี๋ยวนี้เขาก็ได้จักงวดครับ
เดี๋ยวนี้ได้หกงวดแล้ว งวดที่ 7 จะถึงเนี่ย งวดที่ 7
โอ้ งวดที่ 7
16 กุมภานี่
ครับ แสดงว่าเลยอีกสามงวดเนาะ อีนางผู้นี้เนาะ ปู่เนาะ
เดี๋ยวอีกสามสี่งวดก็ว่าได้ไป สี่งวดนะ
โอ้ ครับ
ต้องให้ครบจังสิไปเกิด ว่าซั่นบ่ไปเกิดพะนะ
ครับ
จังใดก็ติดตามรายการนี้แล้วก็อย่าลืมเด้อ เอา
เอาตัวใดก็ปู่ บ่ทันได้เขียนอยู่เด้ครับ บ่ทันได้เขียนอยู่ ฟังปู่อันนั้นอยู่ ฟังปู่เราอันอยู่
เออ ยังบ่อัด ยังบ่อัดทีนี่
อัดแล้วครับ แต่ว่าหางยังบ่ได้เขียนตัวเลขอยู่ปู่ ตัวใดก่อน
ตัวเลขก็คือมันโทรหาหลวงปู่นะ มันตอนออก 519 ญาติโยมก็ทำบุญหามันหลาย แล้วก็ทานหามันหลาย ก็ 519 มันเลยมีเงินเลยไปกรุงเทพฯหาผัว
ครับ
พอได้ไปหาผัว ผัวก็มีเมียใหม่ มีเมียใหม่ ผัวน่ะเมียตายเนาะ ก็เอาผัวใหม่ตัวเนาะ
เออ
ว่าเอาซุมื้อนี้เนาะ
บ่ว่าแต่ผี บ่ว่าแต่คนแล้วครับ
เออ พอดีก็ได้โทรหาหลวงปู่ โทรหาหลวงปู่แล้วก็ว่า โทรหาหลวงปู่บอกว่าหลวงปู่มาหาหนูแน่ หลวงปู่มีเงินพะนะ
ครับ
ก็หลวงปู่ก็เลยว่า เออ สิไปฮับดอกนะ ฉะนั้นก็อยู่หั่นก่อน ก็เลยไปรับมื้อวันที่ 5 แล้วมานะ หาวันพระแล้วมานะ ไปหามันมา
ครับผม
เออ เปิดประตูรถเก๋งอะทั้งหลัง แล้วก็ไปนั่งทั้งหน้าก็เปิดก็ไปหามันมา กลับไปกาญจนบุรี ไปฮอดก็ตี 4 กว่าๆ เกือบตี 5 นะ
ครับ ใน
พอดีมันก็เลย
ในนิมิตบ่ครับ ในฝันน่ะบ่ครับ
ในนิมิต ในนิมิต
ครับ
แต่ว่าเรื่องจริงที่มาฮับเรื่องจริงนี่บ่ มันบ่ฮับ
โอ้
ในนิมิตแต่คือมันให้ มันโทรไปหา โทรไปหาให้มาฮับแน่นะ ในนิมิตฝันน่ะ ฝันน่ะ
โอ้ ครับ
แต่ว่าบัดนี้ตอนมาฮับ มาฮับอีหลี เปิดประตูจุดธูปเอิ้นมันได้อยู่
โอ้ โอ้
แถวๆนี่สะพานใหม่ แถวตลาดยิ่งเจริญ แถวนี่ละ วัดแถวนี่ละ มันทำงานแถวนี้แหละ สมัยเป็นสาวก็ได้นะ
ครับผม
ฉะนั้นก็เลยหลวงปู่ก็เลยว่า โอ้ย เดี๋ยวเด้อโยมเอ้ย เดี๋ยวจะไปฮับเลย ไปฮับบัญชีนะ ก็เปิดประตูธรรมดามา เอิ้นขึ้น เอิ้นขวัญเอานะ คือเรื่องจริงเนี่ย
ครับ
เอิ้นขวัญก็เลยขึ้นไปนะ ขึ้นไปแล้วบัดนี้ ย้อนถามสักน้อยเลย ได้กลับไปแล้ว มันพัก มันสิมาบอกวันที่ 14 กลางคืน ตื่นเช้ามาเป็นวันที่ 15 เด้อ
ครับผมครับ เดี๋ยวผม
ตื่นเช้ามาเป็นวันที่ 15 แล้วก็ผมบอก
ผมจะติดต่อไปแต่เช้าเลยปู่ วันที่ 15 ก็ได้
15 มาเลย โทรมาเลย ตี 4 ครึ่งก็โทรมาได้เลย เพราะว่าหลวงปู่
ครับ หลวงปู่
ทำวัตรแล้วก็ตีตี
ทำวัตรแล้ว
4 ครึ่งทำวัตรแล้วนะ
ครับ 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 โอ้ ได้การ
ตี 4 ครึ่งทำวัตรแล้ว ตี 3 ครึ่งทำวัตร ทำวัตรชั่วโมงหนึ่งก็ตี 4 ครึ่งก็อยู่พอดี ก็นั่งฉันกาแฟก็นั่งนิมิตต่อฮอด นั่งภาวนาต่อฮอดสอดแจ้งไปบิณฑบาตเท่านั้นแหละ แต่ว่าคันโทรมาโทรตี 4 ครึ่งโทรมาได้เลยเนี่ย 081 444 5286
ครับ ครับผมครับ
ก็มีหยังอีกบ่น้อโยมเอ้ย
บ่ทันได้ตัวเลขก็ปู่ตัวใดก็เฮือเพิ่นสรุปแล้วเพิ่นว่า
โอ้ มันบอกว่า 873
873
ถ้าเปลี่ยนแปลงจะได้วันที่ มันจะไปบอกใหม่นะ ครับ คือว่านั่นล่ะ
ครับผม
ไปบอกใหม่ขึ้นวันที่ 4 ตอนตื่นเช้าเป็นวันที่ 15 ละ
ครับ
873 เด้อ
ครับ
ตัดเล่นได้ล่ะ
ตัดเล่นเนาะปู่เนาะ เป็น
เอา งวดนี้เป็นงวดที่ 7 เด้อ งวดนี้เป็นงวดที่ 7 แล้วที่มันบอกมาถืกหมดเลยเนี่ย
โอ้ ครับ ถืกซุงวดเนาะปู่เนาะ ผมบ่ฮู้จักนำเพิ่น
ถืกซุงวดเลย บ่พลาดเลยนะ
ครับ ครับ ฝากช่องไว้เด้อปู่เด้อ จังได๋ก็ผมขออนุญาตรบกวนปู่ไปเรื่อยเด้อปู่เด้อ
จ้ะ จ้ะ ช่องหยังก็ลืม
หนองแสงชาแนลปู่
โอเคจ้ะ เอาเจริญพรเด้อญาติโยมทุกคน ขอเจริญพร
ครับ ขอบคุณหลายครับปู่ครับ นมัสการครับ ครับ นี่ก็คือหวยนิมิตฝันของหลวงปู่ผีป่าช้านะครับ ทางกาญจนบุรีนะครับ กาญจนบุรีว่าซั่นละ <laughs> นะครับ เพิ่นให้มาตัวเดียวโดดๆ นะครับเนาะ 873 นะครับ 873 แล้วก็ให้จับแยกนำแน่ว่าซั่นเพิ่นว่า ก็แยกออกมาเป็นตัวได้จังซี่ได้อพี่น้อง <coughs> ก็สิได้อยู่ 73 83 นะครับ เลข 3 ด้วยนี่ บ่แม่นเลข 8 ด้วยนี่ <laughs> โอ้ย เลข 3 นะครับ แล้วก็ 87 นะครับ จับคู่ได้สามตัวนะครับ จับคู่ได้สามตัวคือ 73 83 แล้วก็ 87 นะครับ ซึ่งทางช่องหนองแสงชาแนลเฮาก็นำเสนอนะครับ ตัวเด็ดตัวดีนะของหลวงปู่ผีป่าช้านะครับ ทางกาญจนบุรีนะครับ ขออนุญาตรบกวนเพิ่นโทรมาเป็นสะพานให้กับพี่กับน้องได้ร่วมนะครับ ได้ร่วมบารมี ได้ร่วมเสี่ยงโชคว่าซั่นเถาะไปเนาะนะครับ เพิ่นก็ให้เบอร์โทรมา หากว่าพี่น้องจะโทรถามก็ได้นะครับเด้อ ตามเบอร์โทรที่อยู่นี่ละ อยู่ข้างล่างนี่ละ 081445 286 เพิ่นหลวงปู่เพิ่นก็เว้าดูๆ อยู่ดอกในคลิปผมนะครับเนาะ นะครับ ซึ่งคลิปนี้นะครับ ก็ให้พี่ให้น้องพิจารณานะครับ ใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อครับเด้อ นะครับ ผิดถูกจะใดก็บ่ว่ากัน เพราะว่าประวัติความเป็นมาก็คือเพิ่นเล่า คือหลวงปู่เพิ่นเล่าหั่นล่ะว่า ผีอีนางที่ว่าขับรถชนกกไม้ตายว่าซั่นบ่นะครับ เพิ่นก็ได้มาบอกเพิ่น งวดก่อนเพิ่นก็ให้เลขให้ถืกมาแล้วหกงวดติดๆ นะครับ งวดที่ผ่านมาก็ 114 นะครับเนาะ เพิ่นก็ว่าเพิ่นมีเงิน เพราะว่าพี่น้องผู้เพิ่นถืกเลขถืกเบอร์นำนะครับ เพิ่นก็ได้ส่งปัจจัยนะครับ ไปเป็นค่าน้ำฮ้อนน้ำชา ค่ากาแฟ ไปทำบุญ ถือว่าไปทำบุญนำหลวงปู่เพิ่นก็ว่าได้เนาะนะครับเนาะ จั่งใดผมก็ขออนุญาตนำเรียนนะครับ นำเสนอนะครับ ในคลิปนี้สำหรับหลวงปู่ผีป่าช้า <laughs> เพิ่นอยู่ผีป่าช้า เพิ่นเป็นสำนักสงฆ์หรือเป็นบ้านนี่นะครับ สำนักสงฆ์น่ะเนาะ นะครับ เป็นสำนักสงฆ์หรือว่าเป็นวัด บ่ปนาสิเป็นวัด ถ้าวัดเพิ่นก็ต้องว่าวัดนะครับ <coughs> เป็นปู่ผีป่าช้าว่าซั่นในฉายาของเพิ่นนะครับเนาะ เพิ่นก็ให้ตัวเลขมา 873 นะครับ 73 แล้วก็ 3 ผมจับมาอีกทีหนึ่งนะครับเนาะ แยกมาทีหนึ่งนะครับ 873 นี่คือเพิ่นให้มาตัวเดียวโดดๆ นะครับ แล้วก็ 73 83 แล้วก็ 87 นี่คือตัวเลขตัวเบอร์ที่เพิ่นนะครับได้เมตตากับทางช่องหนองแสงชาแนลเฮาให้ได้เป็นผู้สะพานนะครับ ได้ฝากพี่ต่อน้องนะครับ ฝากกับแฟนๆ ช่องนะครับ ให้มีโชคมีลาภไปแล้วกันนะ สำหรับงวดนี้นะครับ งวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2566 พี่น้องให้มีโชคมีลาภกันหมดสู่ผู้สู่คนนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ